สรุป 3 วิกฤตของคุณทศ จิราธิวัฒน์ประธานกลุ่มเซ็นทรัลปกติแล้วนะคะคุณทศ จิราธิวัฒน์นั้นไม่ค่อยจะออกมาให้สัมภาษณ์เท่าไหร่ค่ะแต่ครั้งนี้นะคะเราได้ฟังแนวความคิดของคุณทศและคิดว่ามีมุมที่น่าสนใจอยู่หลายประเด็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะการผ่านวิกฤตครั้งสำคัญไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ที่เซ็นทรัลชิดลมวิกฤตต้มยำกุ้งและวิกฤตโควิด-19 กลุ่มเซ็นทรัลกว่าจะมาถึงวันนี้ผ่านอะไรกันมาบ้างถ้าพร้อมแล้วลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟังเริ่มต้นด้วยการที่คุณทศนั้นได้เล่าย้อนไปถึงวิกฤตครั้งใหญ่ๆที่เคยเผชิญมา 3 ครั้งค่ะครั้งแรกนั้นก็คือเหตุการณ์ไฟไหม้ที่เซ็นทรัลชิดลมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี 2538 นะคะในเวลานั้นห้างเซ็นทรัลชิดลมนั้นถือเป็นธุรกิจหลักและเปรียบเสมือนเรือธงหรือบ้านของตระกูลไฟไหม้ในครั้งนั้นทำให้ตึกเสียหายทั้งหมดและเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นในวันเกิดของคุณทศด้วยในแง่ของธุรกิจนั้นนะคะต้องบอกว่าวิกฤตครั้งนั้นเนี่ยไม่ได้ทำให้ธุรกิจเสียหายมากนะคะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยก็ยังสามารถไปเดินช้อปปิ้งที่สาขาอื่นได้และที่สำคัญเนี่ยยังกลายเป็นโอกาสครั้งสำคัญที่ทำให้กลุ่มเซ็นทรัลนั้นหันมา renovate สร้างบ้านใหม่อย่างเซ็นทรัลชิดลมเนี่ยให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมแต่ในแง่ของอารมณ์แล้วเนี่ยคุณทศยอมรับเลยค่ะว่าถือเป็นวิกฤตที่หนักมากเพราะคุณทศเนี่ยเคยร้องไห้กับเหตุการณ์ครั้งนั้นด้วยเหตุการณ์ที่2คือวิกฤตต้มยำกุ้งนะคะซึ่งเกิดขึ้นในปี 2540 วิกฤตครั้งนี้ถือเป็นหนึ่งในครั้งที่หนักที่สุดแล้วก็ส่งผลกระทบต่อทั้งประเทศนะคะปัญหาหลักก็คือบริษัทจำนวนมากในเวลานั้นเนี่ยกู้เงินมาเป็นดอลลาร์สหรัฐและเมื่อค่าเงินบาทอ่อนตัวจาก25บาทเป็น50กว่าบาทก็ทำให้หนี้ที่กู้มานั้นเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าทันทีในเวลานั้นบริษัทต้องขายทรัพย์สินออกไปจำนวนมากนะคะเพื่อที่จะรักษาธุรกิจหลักเอาไว้โดยทรัพย์สินที่ต้องขายออกไปเนี่ยก็รวมถึงธุรกิจที่เพิ่งจะเริ่มต้นด้วยอย่างเช่น Big C ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเพิ่งมีแค่20สาขาและการขายหุ้น 40% ในคาฟูคุณทศเล่าให้ฟังนะคะว่าตอนนั้นเนี่ยจำเป็นต้องตัดใจขายหุ้นคาฟูออกไปในมูลค่าหลักร้อยล้านบาทเท่านั้นเองโดยคนที่ซื้อหุ้นคาฟูจากคุณทศไปเนี่ยนะคะหลังจากนั้นเขาเอาหุ้นคาฟูกลับมาขายอีกครั้งเนี่ยขายได้ในระดับราคาหมื่นล้านกันเลยทีเดียวค่ะนอกจากนั้นเนี่ยสำหรับ Big C เองก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่คุณทศเสียดายเป็นอย่างมากนะคะ Big C ในช่วงเวลานั้นถือเป็นไฮเปอร์มาร์เก็ตแห่งแรกๆของเมืองไทยนะคะมาก่อนทั้งโลตัสแล้วก็คาฟูด้วยซ้ำไปแล้วคุณทศก็บอกค่ะว่าธุรกิจ Big C เป็นธุรกิจที่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยแม้จะเจอวิกฤตนะคะแต่ก็ยังมีกำไรแล้วก็เติบโตได้อย่างต่อเนื่องในเวลานั้นกลุ่มเซ็นทรัลเนี่ยขายหุ้น Big C ออกมาที่มูลค่าประมาณ 6,000 กว่าล้านบาทนะคะและคนที่ซื้อไปเนี่ยก็เป็นนักลงทุนต่างชาติและหลังจากนั้นนักลงทุนต่างชาติรายนั้นเนี่ยก็สามารถขายหุ้น Big C ออกมาในมูลค่ากว่าแสนล้านบาทกันเลยทีเดียวซึ่งมูลค่ามหาศาลของ Big C ที่เพิ่มขึ้นมานั้นเนี่ยนะคะเรียกว่าใช้เวลาภายใน 20 กว่าปีเท่านั้นเองวิกฤตที่ 3 คือวิกฤตโควิด-19 ค่ะ ซึ่งคุณทศบอกว่าสถานการณ์วิกฤตครั้งนี้เป็นอะไรที่แปลกมากนะคะ เพราะถึงแม้กลุ่มเซ็นทรัลนั้นจะมีการกระจายความเสี่ยง ทั้งทำธุรกิจโรงแรม ค้าปลีก ศูนย์การค้า การขยายไปเวียดนามและยุโรป แต่กลับกลายเป็นว่าการกระจายความเสี่ยงเหล่านั้นไม่ได้ช่วยอะไรในวิกฤตครั้งนี้เลย เพราะทุกธุรกิจถูกกระทบพร้อมกันหมด และเป็นครั้งแรกในรอบ 75 ปี ที่บริษัทนั้นต้องปิดร้าน ปิดศูนย์การค้าแต่กลุ่มเซ็นทรัลนั้นกลับใช้วิกฤตครั้งนี้นะคะ ในการเป็นโอกาสในการปรับตัวครั้งสำคัญค่ะ เขาหาวิธีทำอย่างไรก็ได้นะคะ ให้ถึงแม้ว่าหน้าร้านเนี่ยจะถูกปิด ห้างจะไม่สามารถมีใครมาเดินช้อปปิ้งได้ แต่ยังสามารถรักษาให้มียอดขายในระดับหลาย 10% ไม่ใช่ว่าเป็นศูนย์เหมือนกับการปิดห้าง ซึ่งแนวทางในการปรับตัวนั้นก็คือการขายของออนไลน์ ผ่านการใช้เทคโนโลยีต่างๆนะคะ ที่ทำให้ถึงแม้ลูกค้าเนี่ยจะไม่มาห้างก็ยังสามารถซื้อของจากเซ็นทรัลได้ วิกฤตที่ผ่านมาเหล่านี้นะคะทำให้คุณทศนั้นได้บทเรียน แล้วก็ได้สร้างวินัยพร้อมๆกับหลักคิดสำคัญให้กับบริษัท ข้อแรกคือหลักคิดของการเรียนรู้ที่จะปฏิเสธค่ะ ก่อนวิกฤตคุณทศบอกว่านักธุรกิจมักจะมองเห็นโอกาสไปหมด แล้วก็อยากทำซะทุกอย่าง แต่สิ่งสำคัญก็คือคุณต้องเรียนรู้ที่จะปฏิเสธให้เป็น ข้อที่ 2 ความมุ่งเน้น วิกฤตนั้นทำให้ผู้บริหารและคณะกรรมการนั้นเข้าใจนะคะว่าเราควรจะต้องโฟกัสเฉพาะธุรกิจหลักหรือ core business ของเรา ประเด็นที่ 3 คือเรื่องของการบริหารค่าใช้จ่ายค่ะ คุณทศบอกว่าวิกฤตที่เกิดขึ้นทำให้บริษัทนั้นลดค่าใช้จ่ายได้จนกลายเป็นบริษัทที่ลีนมาก เหมือนนักกีฬาที่ไม่มีไขมันนะคะ การดูแลค่าใช้จ่ายที่ดีเนี่ยทำให้ในระยะยาวแล้ว บริษัทนั้นมีความมั่นคงมากขึ้น แล้วก็ไม่เจ๊งง่ายขึ้น ข้อ 4 การลงทุนอย่างมีวินัย กลุ่มเซ็นทรัลนั้นมีการจัดตั้ง Investment Committee ขึ้นมานะคะเพื่อที่จะรีวิวการลงทุนทั้งหมด แม้แต่หลัก 10 ล้านหรือ100 ล้าน เพื่อให้แน่ใจค่ะว่าทุกการลงทุนนั้นมีประสิทธิภาพ คุ้มทุนและมีความเสี่ยงที่เหมาะสม และข้อ 5 คือการจัดการสต็อก วิกฤตต่างๆนั้นทำให้กลุ่มเซ็นทรัลรู้ค่ะว่าการมีห้องสต็อกสินค้าจำนวนมากนั้นไม่จำเป็นอีกต่อไป การลดสต็อกเพื่อบริหารกระแสเงินสดไม่ได้ทำให้ยอดขายตก หรือมีปัญหาในการทำงาน โดยพื้นที่สต็อกนั้นสามารถลดลงได้อย่างมากนะคะ อย่างเช่นจาก 2,000 ตารางเมตร เหลือ 500 ตารางเมตร และก็ทำให้บริษัทนั้นมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น ในขณะที่ปรัชญาการเงินและการลงทุนของกลุ่มเซ็นทรัลเบื้องหลังที่ได้มาจากวิกฤตเหล่านี้ก็คือข้อแรกการลงทุนระยะยาว ธุรกิจของตระกูลนั้นจะให้ความสำคัญกับการสร้างและการพัฒนา โดยตลอด 75 ปีที่ดำเนินกิจการมานะคะ กลุ่มเซ็นทรัลนั้นจ่ายปันผลไม่เกิน 20 ปี เพื่อที่จะนำเงินของบริษัทไปลงทุนอย่างต่อเนื่อง ข้อที่ 2 คือการควบคุมหนี้คุณทศบอกว่าเมื่อบริษัทมีการลงทุนเยอะก็จะต้องมีการควบคุมหนี้อย่างเคร่งครัด โดยจะมีสูตรนะคะที่ไม่ให้มีหนี้เกิน 3 เท่าของเงินที่หาได้ เช่น ถ้าเราหาเงินมาได้ 100 หนี้ที่เราจะก่อก็ไม่ควรเกิน 300 และข้อที่ 3 คือเน้นลงทุนตามความชำนาญ ซึ่งความเชี่ยวชาญของกลุ่มเซ็นทรัลนั้นก็คือเรื่องของที่ดิน การก่อสร้าง retail โรงแรม และศูนย์การค้า นอกจากนี้วิกฤตไฟไหม้ที่เซ็นทรัลชิดลมนั้นก็เป็นเครื่องเตือนใจค่ะที่ทำให้คุณทศนั้นตั้งใจอยากจะขยายฐานลูกค้าให้กว้างขึ้นและสร้างเสาหลักของธุรกิจเซ็นทรัลเนี่ยให้มีมากกว่าแค่เสาเดียวและนั่นก็คือการที่กลุ่มเซ็นทรัลนั้นเน้นที่จะขยายกิจการไม่ใช่แค่ในกรุงเทพแต่ยังออกไปต่างจังหวัดด้วยและที่สำคัญไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแต่ยังขยายกิจการไปยังต่างประเทศด้วยซึ่งการตัดสินใจที่ขยายธุรกิจออกไปแบบนั้นก็มีทั้งเคสที่ประสบความสำเร็จและเคสที่ล้มเหลวอย่างในอินโดนีเซียเองก็เป็นเคสที่กลุ่มเซ็นทรัลไปแล้วไม่ประสบความสำเร็จในการขยายสาขานะคะเหตุผลก็คืออินโดนีเซียนั้นเป็นประเทศที่มีบริษัทยักษ์ใหญ่มากนะคะและอุตสาหกรรมค้าปลีกก็มีการผูกขาดสูงค่ะการผลิตสินค้าและบริการต่างๆในอินโดนีเซียนั้นจะถูกควบคุมโดยไม่กี่บริษัทซึ่งก็เลยทำให้ธุรกิจยากต่างจากประเทศไทยที่ธุรกิจนั้นกระจายไปหลายๆบริษัทและก็สามารถหาคู่ค้าได้ง่ายกว่าส่วนในจีนเองเนี่ยคุณทศก็ยอมรับว่ากลุ่มเซ็นทรัลประสบความล้มเหลวและขาดทุนไปมากเช่นกันเพราะจีนเองเนี่ยนะคะคุณทศบอกว่าเป็นตลาดที่ใหญ่เกินไปในตลาดนี้เนี่ยมีผู้เล่นมากเกินไปค่ะ supply เยอะกว่า demand ส่วนประเทศที่ธุรกิจไปได้ดีก็จะมีอย่างเวียดนามซึ่งมีอัตราการเติบโตอยู่ประมาณ 6-8% แต่แปลกนะคะที่คนส่วนใหญ่จะเห็นว่าเวียดนามเติบโตดีแล้วไทยเนี่ยไม่ค่อยโตแต่ในสายตาของคุณทศนั้นกลับเห็นว่าประเทศไทยช่วงหลังโดยเฉพาะโควิด -19 นั้นมีการพัฒนากว่าเวียดนามมากส่วนในยุโรปนั้นนะคะสิ่งที่คุณทศเห็นก็คือเทรนด์นั้นเปลี่ยนไปเน้นที่แบรนด์หรูมากขึ้นซึ่งเทรนด์นี้กำลังเป็นเทรนด์สำคัญของโลก มาที่คำถามเรื่องของการบริหารธุรกิจครอบครัวในมุมมองของคุณทศนะคะ คุณทศได้บอกไว้นะคะว่าการบริหารธุรกิจครอบครัวนั้นมีความท้าทายมากกว่าการบริหารธุรกิจทั่วไปค่ะ เพราะจะต้องทำให้สมาชิกครอบครัวที่มีหลากหลายความคิดนั้นเห็นและพอใจตรงกัน แต่ทางกลุ่มเซ็นทรัลนั้นก็มีการปรับตัวสู่ความเป็นมืออาชีพมากขึ้น จากเดิมที่เป็นระบบกงสีที่หลาย ๆ อย่างนั้นปนเปกันไปหมด องค์กรนั้นได้มีการปรับตัวสู่ความเป็นมืออาชีพ และก็แบ่งในเรื่องของครอบครัว ธุรกิจและผู้ถือหุ้นออกจากกันอย่างชัดเจน และการเลือก CEO ที่จะมาบริหารกิจการธุรกิจของครอบครัวนั้นก็ต้องมีความเหมาะสม และไม่จำเป็นต้องเป็นสมาชิกในครอบครัวเสมอไป นอกจากนี้ก็จะมีส่วนของ Family Council ที่จะมีการบริหารจัดการในเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับธุรกิจโดยตรง เช่น เรื่องบ้าน งานแต่งงาน งานศพ ค่าเล่าเรียนของบุตรหลาน รวมไปถึงค่ารักษาพยาบาลต่างๆของคนในครอบครัวแต่ในอีกมุมหนึ่งนะคะ คุณทศก็บอกว่า Family Business หรือธุรกิจครอบครัวนั้นก็มีข้อดีเช่นกันค่ะ ซึ่งข้อดีนั้นก็คือการมีวิสัยทัศน์และการตัดสินใจในระยะยาวทำให้ธุรกิจครอบครัวส่วนใหญ่นั้นมักจะมีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ต่อคู่ค้ามายาวนานต่อเนื่องหลายสิบปี โดยคุณทศมองนะคะว่าธุรกิจของไทยนั้นถือว่าดีที่สุดในโลกแห่งหนึ่งด้าน retail และมีการพัฒนาโครงการ Mixed Use ขนาดใหญ่ ซึ่งต่างชาติไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น จีน ยุโรป ต่างก็มาศึกษาโมเดลของเซ็นทรัล นอกจากนี้เนี่ยคุณทศยังมีการให้มุมมองนะคะ เกี่ยวกับโครงสร้างเศรษฐกิจของไทยด้วย โดยคุณทศนั้นมองนะคะว่าจุดแข็งของประเทศไทยนั้นก็คือภาคบริการ คุณทศบอกนะคะว่าคนไทยเราเนี่ยเก่งเรื่องของการบริการ มีความคิดสร้างสรรค์และก็ชอบงานศิลปะ แต่ภาครัฐบาลนั้นมักจะมุ่งเน้นไปยังการสนับสนุนภาคอุตสาหกรรมและการผลิต โดยไม่ค่อยหันมาสนใจภาคบริการสักเท่าไหร่ คุณทศเลยมองว่ารัฐบาลนั้นควรจะหันมาสนับสนุนภาคบริการมากขึ้น โดยปัญหาสำคัญอย่างเรื่องของระบบรถไฟหรือโครงสร้างพื้นฐานที่ประเทศไทยยังขาดอยู่นะคะ คุณทศเนี่ยได้ยกตัวอย่างถึงเกาะสมุยค่ะว่าอย่างพอเกาะสมุยเนี่ยพอมีสนามบินก็เปลี่ยนไปมากจากเดิมที่เป็นแค่เกาะที่มีแต่สวนมะพร้าว จนตอนนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลก นอกจากนี้เนี่ยนะคะ ภาครัฐก็ควรจะส่งเสริมการฝึกอบรมคนไทยให้เข้าสู่ตำแหน่งที่มีรายได้สูง อย่างเช่นการสนับสนุนนะคะ ให้เชฟในโรงแรม 5 ดาวที่ได้เงินเดือนหลายแสนบาทเนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีแต่หัวหน้าเชฟฝรั่ง แต่จริงๆแล้วคุณทศมองว่าคนไทยก็สามารถขึ้นมาเป็นหัวหน้าเชฟที่สามารถมีเงินเดือนระดับนั้นได้เช่นกันแม้เทคโนโลยีต่างๆนั้นจะมาทำให้การบริการหลายๆอย่างเนี่ยสะดวกขึ้นนะคะ แต่คุณทศบอกเลยค่ะว่าแต่เทคโนโลยีเหล่านั้นเนี่ยไม่สามารถทดแทนการบริการได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นประเทศไทยของเราที่มีจุดเด่นเรื่องของการบริการอยู่แล้วนะคะ จึงควรสร้างสถานที่ที่จะดึงดูดผู้คนเข้ามา จากเดิมที่เน้นแต่การขายของให้กลายมาเป็น service และก็เรื่องของ entertainment มากยิ่งขึ้น และสำหรับเทรนด์หรือความท้าทายในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับประเทศไทย คุณทศเนี่ยก็มองเห็นนะคะว่าอีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่ทุกคนไม่ควรมองข้าม ก็คือภาษีนำเข้าของไทยตอนนี้เนี่ยถือว่าสูงที่สุดในภูมิภาคอาเซียนนะคะ สูงกว่าทั้งเมียนมา ลาว กัมพูชา อินโดนีเซีย แล้วก็มาเลเซีย โดยคุณทศบอกนะคะว่าภาษีที่สูงนี้เนี่ยจะทำให้เงินไหลออกนอกประเทศค่ะ เนื่องจากคนไทยก็จะไปซื้อของต่างประเทศ และทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาใช้จ่ายต่อหัวในการซื้อของน้อยลงในบ้านเรานะคะ ดังนั้นถ้าเรามีการปรับภาษีนำเข้าให้แข่งขันได้ ก็จะเป็นการช่วยกระตุ้นการซื้อในประเทศกันมากขึ้น ส่วนมุมมองในเรื่องของเทรนด์การบริโภคเนี่ยนะคะ คุณทศมองว่าเรื่องของช่องทางการขาย จะไม่มีช่องทางใดช่องทางหนึ่งที่จะมาครอบงำหรือทดแทนไปได้ทั้งหมดนะคะ การขายผ่านออนไลน์โซเชียลมีเดีย TikTok ก็มีความสำคัญค่ะ แต่ออฟไลน์ก็ยังต้องมีอยู่นะคะ ดังนั้นร้านค้าเนี่ยจะต้องปรับตัวให้ทำได้ทุกรูปแบบ หรือที่เรียกว่าเข้าใจโมเดล Omni Channel นั่นเองส่วนอีกด้านหนึ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็คือเทรนด์การใช้จ่ายค่ะ คุณทศมองเห็นนะคะว่าเด็กยุคใหม่เนี่ยกล้าที่จะใช้เงินมากขึ้น แล้วก็กล้าที่จะใช้ของดีที่มีราคามากขึ้น เช่นเดียวกันกับกลุ่มคนที่สูงอายุขึ้นมาหน่อยนะคะ หลังโควิด-19 เนี่ยเห็นได้ชัดเลยค่ะว่ากล้าที่จะใช้เงินมากขึ้นเพราะไม่รู้ว่าจะอยู่ได้ใช้เงินไปจนถึงเมื่อไหร่สุดท้ายนี้คุณทศได้ให้คำแนะนำสำหรับคนรุ่นใหม่และก็ธุรกิจ SME ไว้นะคะว่าหากอยากสำเร็จและไปได้ไกลเนี่ยต้องมีความหลงใหลในธุรกิจต้องมีความเป็นผู้นำที่ดีและต้องมีวินัยในเรื่องของค่าใช้จ่ายและการลงทุนโดย SME นั้นต้องหา demand และ supply ที่ถูกต้องของตัวเองให้เจอนะคะควรหาช่องทางที่คนอื่นเนี่ยยังไม่ทำและเมื่อเราเจอแล้วเราก็ต้องทำให้ดีรักษาซึ่งคุณภาพไว้รวมถึงความรู้เรื่องภาษาก็เป็นเรื่องสำคัญมากที่ขาดไม่ได้นะคะในยุคหลังจากนี้เนี่ยการที่เราจะเข้าถึงความรู้และเทคโนโลยีต่างๆจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องเข้าใจอย่างน้อยไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาจีนเพราะสิ่งนี้จะทำให้เราเรียนรู้ได้ทั่วโลกนะคะและคุณทศยังบอกไว้ด้วยอีกค่ะว่าหลังจากนี้เนี่ยคนที่มีศักยภาพเรื่องของภาษากับคนที่ไม่รู้ภาษาจะมีความแตกต่างกันมากขึ้นเรื่อยๆรวมถึงคุณทศยังทิ้งท้ายด้วยคำแนะนำสำหรับคนรุ่นใหม่ด้วยนะคะว่าคนรุ่นใหม่ในยุคนี้เนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมี can do attitude นะคะอย่าเพิ่งไปให้ความสำคัญกับเรื่องของตัวเงินที่เป็นเงินเดือนในช่วงแรกมากนักแต่อยากให้ทุกคนเนี่ยใส่ใจกับเนื้องานแล้วก็สร้างผลงานที่ดีนะคะเพราะถ้าคนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่เน้นการเปลี่ยนงานไปมาเน้นแค่ผลประโยชน์ระยะสั้นนะคะสุดท้ายเนี่ยจะทำให้ชีวิตการทำงานนั้นตันอยู่แค่อายุ 40โดยคุณทศบอกไว้นะคะว่าช่วงอายุ 20-30 ปีนั้นเป็นช่วงสำคัญที่เราต้องสร้างฐานความสำเร็จค่ะแล้ว payback ที่คุ้มค่าจะมาในช่วงอายุ 40-60 ปีซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดทั้งนี้มุมมองดีๆของคุณทศเหล่านี้เนี่ยเราได้มาจากการฟังสัมภาษณ์คุณทศจิราธิวัฒน์นะคะในหัวข้อถอดบัญญัติธรรมนูญจิราธิวัฒน์ไม่มีวิกฤตใดที่ฝ่าไปไม่ได้ซึ่งจัดทำขึ้นโดยหอการค้าไทยนะคะใครอยากดูคลิปเต็มเนี่ยก็สามารถไปดูกันได้ที่ช่อง YouTube ที่ชื่อว่า Thai Chamber Official นั่นเองค่ะ การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนไว้ในทุกช่องทาง